ศัพท์นิติศาสตร์วันนี้ขอนำเสนอคำว่ารัฐธรรมนูญครับ ปกติมันจะต้องเป็นศัพท์ชีวะใช่ไหมแต่วันนี้พิเศษครับเป็นตอน special เลยทีเดียวเพราะวันนี้จะเป็นศัพท์นิติศาสตร์นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเลือกตั้งไงผมก็อยากจะ educate คนดูนะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยครับเราต้องทำอะไรบ้างแล้วการเลือกเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรบ้างนั่นเองครับขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผม JJSME นะครับตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาปริญญาโทสาขาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ครับส่วนอีกหน้าฉากหนึ่งก็คือตอนนี้ผมกำลังเรียนปริญญาตรีใบที่ 2 คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับซึ่งวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือผมกำลังเตรียมตัวสอบวิชา LAW 2104 พอดีเลย อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ ก็เลยอยากจะแชร์สิ่งที่ผมได้เรียนจากวิชานี้แล้วมันก็จะเลือกตั้งพอดีด้วยเนาะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแบบง่ายๆนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอคำว่ารัฐธรรมนูญเนาะเรามาทำความเข้าใจกับคำนี้กันให้มากขึ้นนะเนาะเพราะมันมีหลายคนเนี่ยครับตั้งคำถามว่าแทนที่เราจะแก้ปากท้องทำไมเราต้องไปแก้รัฐธรรมนูญก่อนรัฐธรรมนูญเนี่ยครับเป็นกฎหมายสูงสุดที่จะใช้ในรัฐหรือประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับในตัวเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น guideline ในเรื่องของการวางหลักอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจที่ใช้ในการปกครองรัฐเนาะ guideline ในการปกครองอย่างเช่นระบุระบอบการปกครองของรัฐนั้นใครจะเป็นผู้ปกครองบ้างเป็นกฎหมายที่เอาไว้ใช้กำหนดและก็คุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นเบื้องต้นนั่นเองครับทีนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับก็จะมีได้ในหลายประเทศที่เป็นเอกราชแล้วแล้วก็ไม่จำกัดระบอบการปกครองอะเนาะคือปกติเราจะเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยครับมันจะเอาไว้ใช้กับประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญสามารถอยู่ได้ในทุกระบอบเลยเนาะอย่างเช่นระบอบคอมมิวนิสต์ระบอบเผด็จการหรือระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขก็ดีนะครับเพราะอย่างที่บอกไงว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยครับเป็นกฎหมายสูงสุดที่จะเอาไว้ใช้เป็น guideline ในการจัดการบริหารราชการประเทศหรือเป็นตัววางหลักการปกครองขั้นเบื้องต้นครับแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยครับทำไมมันถึงเป็นกฎหมายสูงสุดล่ะเพราะว่ามันถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญตัวมันเองเลยอะ แค่นี้ <laughs> คือเราอยากให้มันเป็นกฎหมายสูงสุดใช่ไหมเราก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าสิ่งเนี้ยจะเป็นกฎหมายสูงสุดไม่มีอะไรขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญได้อย่างเช่นรัฐธรรมนูญไทยปี 60 เนี่ยครับจะมีมาตรา 5 เนาะที่บอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด จะไม่มีกฎหมายใดมาขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญได้พอเป็นเหตุนั้นเนี่ยกฎหมายที่มันสักรองลงมาเนี่ยครับก็จะไม่สามารถขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญได้ทีนี้เรารู้ว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่เอาไว้ใช้ปกครองบ้านเมืองใช่ไหมครับแล้วใครอ่ะที่จะเป็นคนเขียนได้คนที่จะเขียนรัฐธรรมนูญได้เนี่ยครับจะต้องมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนั่นเองซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับรัฐที่เพิ่งได้รับเอกราชใหม่ๆเนาะหรือว่าเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองครับอำนาจสถาปนาเนี่ยครับก็จะตกอยู่กับผู้ปกครองสูงสุดเนาะหรือที่เรียกว่ารัฐาธิปัตย์นั่นเองครับ ทีนี้รัฐาธิปัตย์มันก็ขึ้นอยู่กับระบอบการปกครองแล้วว่าใครจะเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยนะครับอย่างเช่นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ยครับก็คือประชาชนทุกคนเนาะเพราะประชาชนทุกคนจะต้องใช้สิทธิ์เลือกตัวแทนของตัวเองมาในการปกครองครับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยเนาะก็กษัตริย์เนี่ยครับเป็นผู้ปกครองสูงสุดจะเป็นผู้ออกกฎหมายถ้าเป็นเผด็จการก็อย่างเช่นคณะปฏิวัติพรรคคอมมิวนิสต์อะไรก็ว่าไปครับทีนี้อีกคนนึงเนี่ยครับที่สามารถเป็นรัฐาธิปัตย์ได้ ในทางทฤษฎีนะก็คือผู้ทำรัฐประหารครับก็คือพอเขายึดอำนาจได้แล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นรัฐาธิปัตย์ที่สามารถเขียนรัฐธรรมนูญออกมาได้เองเลยโดยศัพท์ที่เขาใช้บ่อยๆเนี่ยครับก็คือฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเลยพอเขามีอำนาจตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเขียนอะไรก็ได้ลงไปในรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะอย่างล่าสุดก็คือการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ครับที่หลังจากเขาทำรัฐประหารปุ๊บเนี่ยเขาก็ออกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปี 2557 แบบฉบับชั่วคราวเนาะทีนี้ตัดกลับมาในยุคปัจจุบันของเรานะครับในอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยเราต้องลงประชามติแล้วใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องลงประชามติ คำถามคือแล้วทำไมเราต้องแก้ไขล่ะย้อนกลับไปตอนช่วงเริ่มต้นของคลิปนะครับผมบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยครับเป็นไกด์ไลน์ในการบริหารประเทศเนาะรวมไปถึงจัดตั้งองค์กรต่างๆที่ เขียนโดยรัฐธรรมนูญอย่างเช่นกกต.สตง.ปปช.ครับหน่วยงานอิสระพวกนี้เนี่ยครับถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อใช้ในการตรวจสอบการใช้อำนาจธิปไตยครับอย่างเช่นตรวจสอบการทำงานของสสสวตรวจสอบการทำงานของคณะรัฐมนตรีตรวจสอบการทำงานของตุลาการโดยหลักแล้วเนี่ยองค์กรพวกนี้เนี่ยครับจะเป็นอิสระจากภาครัฐเนาะเพื่อให้เขาสามารถทำการตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานภาครัฐได้ในเมื่อเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับซึ่งรัฐาธิปัตย์ของระบอบนี้เนี่ยก็คือประชาชนทุกคนใช่ไหมครับดังนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยครับมันจะต้องมาจากเสียงของประชาชนเนาะองค์กรอิสระที่ออกมาจากรัฐธรรมนูญก็ต้องยึดโยงกับประชาชนแต่ว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยครับได้ให้อำนาจสวในการแต่งตั้งคณะกรรมการในองค์กรอิสระต่างๆอย่างที่ผมว่าไปนั่นเองครับในเมื่อมันเป็นการแต่งตั้งแล้วองค์กรเหล่านี้เนี่ยครับก็ไม่ยึดโยงกับประชาชนอีกต่อไปเขาก็จะบริหารต่างๆตามอำนาจของเขาอะนะอย่างเช่นตึกสตง.ที่ถล่มไปเมื่อปีที่แล้วอะเนาะและความประสงค์อีกอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยครับก็คือ การบริหารราชการของหน่วยงานอิสระเนี่ยครับจะไม่ถูกรับโทษแต่อย่างใด และทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยครับก็ใช้งบจากภาษีของประชาชนใช่ไหมครับคงจะต้องรู้สึกเสียดายตังภาษีที่เราจ่ายให้กับรัฐบาลนะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับก็จะเป็นการแก้ทุกอย่างให้มันถูกต้องเนาะเพื่อให้องค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ยครับกลับมายึดโยงกับประชาชนมากขึ้นประชาชนสามารถมีสิทธิ์ตรวจสอบองค์กรเหล่านี้ได้เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยครับไปตรวจสอบองค์กรของรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โอเคเข้าใจว่าต้องแก้ แต่ทำไมเราต้องแก้ทั้งฉบับแทนที่เราจะแก้หลายมาตราล่ะ คือรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยครับมันจะมีมาตรา 256 เนาะว่าการที่เราจะยื่นขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องใช้เสียงสวเนาะซึ่งต้องใช้คะแนนเสียง1ใน3ของสวทั้งหมด การแก้ไขรายมาตราที่ผ่านมาตั้ง 25 ครั้งเนี่ยครับสวปัดตกหมดเลยเว้ยในเมื่อเขาขัดแข้งขัดขาเราขนาดนี้มันก็ต้องแก้ทั้งฉบับแล้วปะแต่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยครับจะเป็นการเขียนฉบับใหม่มาทั้งอันเลยเพื่อที่จะไปยกเลิกกับอันเก่าโดยคำถามประชามติครั้งนี้ที่เราจะเห็นในใบสีเหลืองเนี่ยครับก็จะถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นซึ่งหมายความว่าถ้าเราการเห็นชอบเนี่ยเขาก็จะจัดตั้งสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาว่าขั้นตอนนี้เนี่ยครับสวจะไม่มีสิทธิ์บอกว่ายกเลิกแต่จะบอกได้แค่ว่าผิดให้ไปแก้ถูกให้เอาไว้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนที่จะแก้ไขรายมาตรานั่นเองครับซึ่งในการทำประชามติเนี่ยครับตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยครับเราจะต้องออกประชามติ 3 รอบโดยครั้งแรกเนี่ยครับจะเป็นการตั้งคำถามกับประชาชนว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ แล้วถ้าหากว่ามันผ่านปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดการตั้งกรรมาธิการการหรือตั้งสสรเพื่อทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ต่อมาการทำประชามติครั้งที่2เนี่ยครับก็จะเป็นการถามประชาชนว่าเราโอเคกับมาตรานี้ไหมเราโอเคกับแนวทางนี้ไหมอย่างล่าสุดของรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยครับก็จะเป็นการถามที่มาของสวเนาะว่าเราโอเคกับการแต่งตั้งสวไหมและสุดท้ายครับประชามติครั้งที่3จะเป็นการถามประชาชนว่าเราจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จริงๆไหมซึ่งก่อนที่เราจะทำประชามติครั้งที่3เนี่ยครับก็จะมีการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญให้เราอ่านก่อนเนาะแล้วเราก็จะติ๊กเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบตามเนื้อความนั้นนั่นเองครับทีนี้ผมจะขอสรุปสั้นๆนะครับว่าทำไมเราต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ขึ้นมาเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยครับเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐเนาะที่ใช้ในการเป็น guideline ของการบริหารประเทศ guideline ของการปกครองและ guideline ในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพรวมถึงจัดตั้งองค์กรที่ถูกเขียนขึ้นไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างองค์กรอิสระในประเทศไทยครับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยครับก็จะเป็นการแก้ไขให้องค์กรอิสระต่างๆก็จะกลายเป็นยึดโยงกับคนประชาชนผู้เป็นรัฐาธิปัตย์อย่างแท้จริงในระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมากขึ้นแก้ไขกติกาการแต่งตั้งบุคลากรและถ้าองค์กรเนี่ยครับสร้างความเสียหายขึ้นมาเราสามารถเรียกให้พวกเขาเนี่ยครับมารับโทษได้อีกทั้งประชาชนก็จะมีสิทธิ์ในการตรวจสอบองค์กรเหล่านั้นและตรวจสอบการทำงานของผู้ใช้อำนาจอันอธิปไตยอย่างเช่นสสสวครม.นายกและตุลาการศาลครับดังนั้นในวันที่8เนี่ยครับดังนั้นมันจะไม่มีเหตุผลอื่นใดและกุมภานอกจาก8กุมภากล้าเห็นชอบเท่านั้นถ้ามีเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังจะเล่าในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้พอแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ